สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับแคนดี้นะคะ เป็นการเปิดตัวคลิปการแต่งหน้าครั้งแรกนะคะ ด้วยหน้าสดแบบนี้เลย วันนี้แคนดี้มี trick การแต่งหน้าแบบเซ็กซี่ glam ๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปออกงานก็ได้นะคะ หรือว่าไปทำงานแต่ว่าแอบมีความเซ็กซี่เบาๆนะคะ แล้วก็วันนี้มี item เด็ดที่บอกเลยว่าชิ้นเดียวจบครบทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันยังไงไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเก็บผมก่อนเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับลุคเซ็กซี่ glam นะคะ ขอเริ่มที่ตัวบำรุงผิวก่อนเนาะ White and Young Perfect Skin Serum นะคะ ตัวนี้ โอเคทาทั่วใบหน้าเลย แต้ม5จุดก่อนค่ะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการแต่งหน้าด้วยนะคะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็เวลาเราแต่งหน้าเนี่ย จะทำให้แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นเนาะ แล้วก็บำรุงให้ผิวกระจ่างใสค่ะ โอเค เราให้มันเซ็ตตัวสักแป๊บนึงนะคะ ซึมแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง ต่อไปนะคะ จะเป็นการลงรองพื้นนะคะ Ultimate Golden Liquid Foundation นะคะ ตัวนี้จะดีมากในเรื่องของการที่เป็นรองพื้นที่มีบำรุงไปในตัวนะคะ แล้วก็มีครีมกันแดดนะคะ เรียบร้อย จบครบในขวดเดียว ลงปกติเลยค่ะ แต้ม5จุด เกลี่ยทั่วใบหน้าเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการลงแป้งเนาะ วันนี้จะเลือกใช้เป็น Ultimate Golden Powder Foundation นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะ เดี๋ยวเรามาลงกันเลยเนาะ ตัวแป้งเนี่ยเนื้อละเอียดมากเลยนะคะ ทำให้หน้าเนี่ยเรียบเนียน อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เป็นแป้งที่มีการบำรุงไปในตัวด้วย ก็ถือว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกที่แท้จริงนะคะ ดูสิ ให้การปกปิดที่ดีมากนะคะสีไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าสามารถเข้ากับได้ทุกสภาพผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขาวหรือคนผิวแทนแบบแคนดี้นะคะ ก็สีก็โอเคค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คืออย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เราห้ามหน้าลอยออกจากบ้านเด็ดขาดเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหน้าลอยออกไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นกระสือเนาะ เอาละค่ะ เราลงแป้งกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปขออนุญาตเขียนคิ้วต่อเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็น Eyebrow Perfecting เนาะ เขียนง่ายมากๆเลยค่ะ แค่หมุนขึ้นมา วันนี้คิ้วจะขอเป็นแบบว่าคมๆนิดนึงนะคะ เราอยากได้ลุคเซ็กซี่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเขียนโครงคิ้วเสร็จแล้วเนาะ เคนนี่จะขอเติมเป็นฝุ่นนะคะ เป็นตัวนี้เลย Perfection Eyebrow Kit นะคะ ของ BC ปนัดดานะคะ นี่มีหลายเฉดสีนะคะ เราจะใช้แปรงตัวเดิมนะคะจากดินสอเขียนคิ้วเนาะมาปัดนะคะเพื่อให้มันดูละมุนนะคะไม่เป็นบล็อก โอเคค่ะด้วยความที่ลุควันนี้เนาะเป็นลุคที่เซ็กซี่นะคะแล้วก็แคนดี้ก็เลยอยากให้คิ้วเนี่ยดูเรียงเส้นสวยแคนดี้ก็เลยใช้ตัวมาสคาร่านะคะ Shiny Black Mascara ตัวนี้ปัดคิ้วไปแต่ว่าเราต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันเลอะเนี่ยอาจจะทำให้คิ้วเราไม่สวยได้เนาะ ต่อไปแคนดี้จะเริ่มด้วยตานะคะใช้ตัวนี้เลยเป็นคอลเลกชัน Choco Bote นะคะจาก BSC ปนัดดาค่ะสี Dark Choco จะบอกว่าคุ้มมากๆเพราะว่า1 palette นะคะครบจบใน palette เดียวนั่นก็คือตามี9สีนะคะแก้มมี4สีแล้วก็ลิปสติกมี6สีถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากนะคะแล้วก็จบในอันเดียวพกไปไหนได้ทุกที่เอาละค่ะสีของวันนี้นะคะจะเป็นสีที่ให้ความดูแบบเซ็กซี่แล้วก็เท่นิดนึงนะคะสีแรกที่จะใช้นะคะเป็นตัวสีทัฟเฟิลนะคะตัวนี้ลงทั่วเปลือกตาเลยค่ะ โอ้ยสีเขาแบบเลิศมากนะคะดูสิทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะใช้สีทัฟเฟิลนะคะตรงนี้จะใช้เป็นเสน่ห์เวลาเราแบบหลับตาแล้วก็ลืมตาจะทำให้ดูเซ็กซี่นะคะ ต่อมาสีที่2ค่ะจะใช้สีโกโก้ลิคัวนะคะลงตรงบริเวณหัวตาแล้วก็หางตานะคะแล้วก็จะเป็นการสร้างรูปตานะคะให้ดูเซ็กซี่ขึ้นตัวนี้นะคะ สีที่3นะคะเราจะใช้สีกานาดนะคะตัวนี้เลย blend ให้ทั่วกระบอกตานะคะเพื่อทำให้สีเนี่ย2ตัวที่เราลงไปเนี่ยดูแบบละมุนขึ้นเนาะ สังเกตว่าตอนนี้นะคะตามันยังไม่คมมากนะคะเราจะเพิ่มความคมนะคะด้วยสีชิปเนาะ นั่นก็คือสีดำตัวนี้บริเวณหางตานะคะ เพื่อให้ตาดูคมมากขึ้น ต่อไปเราจะแต่งตาล่างนะคะจะใช้สีชิปนะคะสีเดิมนะคะลากตั้งแต่หางตานะคะยันมาถึงตรงกลางตาเนาะ ต่อไปค่ะเราก็จะลงสีทัฟเฟิลนะคะตั้งแต่ตรงกลางตานะคะจนไปถึงหัวตาเนาะตาล่างค่ะ แคนดี้จะขอเพิ่มความคมของตานะคะ ด้วยการใช้ดินสอ Inliner นะคะ ตัวนี้เลย BSC ปนัดดา Protect Proof Pencil Eyeliner นะคะ ตัวนี้ เขียนเข้าไปใน Inliner นะคะ ต่อมาจะเขียน Eyeliner นะคะ เป็นตัวนี้ BSC ปนัดดา Perfect Liquid Eyeliner นะคะ ตัวนี้เลย เขียนจะเป็นแบบแนว Cat Eye นิดๆนะคะ แล้วก็เน้นหางให้แบบยาวออกไปหน่อยๆเนาะ ต่อไปเราจะปัดมาสคาร่ากันนะคะ เป็นตัวเดิมเลยที่แคนดี้ใช้ปัดคิ้วเมื่อกี้เนาะ Shiny Black Mascara ค่ะ ตอนนี้เราแต่งตากันเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าจะต้องมีตัวนี้ด้วยขนตานั่นเองนะคะ แคนดี้ใช้เบอร์ 19 ค่ะ BSC ปนัดดา Eyelashes นะคะ ตัวนี้จะทำให้ตาดูฟูนะคะ ฟุ้งแล้วก็มีความเซ็กซี่นะคะ แล้วก็ใช้กาวติดขนตานะคะของ BSC ปนัดดาตัวนี้ ติดแน่นมาก ติดทนมากค่ะ แล้วก็ ปลอดภัย ตอนนี้ตาก็ฟูฟ่องนะคะ ติดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมา shading กันเนาะ แต่ว่าแคนดี้แอบเหลือบไปเห็นเนาะ ตัวนี้ตัวที่เราเอามาเขียนคิ้วเนาะ สามารถเอามาทำ shading ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะใช้ตัวนี้มา shading กัน นี่จะแตะแบบว่ากลางๆนิดนึงนะคะ shading ไปตามกรอบหน้าเลย แคนดี้จะเฉดเฉพาะตรงที่สันจมูกระหว่างตานะคะ กับตรงปลายจมูกเนาะ แล้วก็เว้นตรงกลางไว้ เพื่อความที่ดูหวานเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตาแต่ง shading เรียบร้อยต่อมาจะมาแก้มกันเนาะ ก็ใช้ palette เดิมเลยค่ะ ที่แบบมีครบจบทุกอย่างเนาะ แคนดี้จะเลือกใช้สีนี้เนาะ แคนดี้จะปัดตรงบริเวณโหนกนะคะ ไม่เอามาตรงหน้าแก้มเนาะ เพราะว่าเราจะได้ดูเซ็กซี่ ถ้าเกิดว่าเรามาปัดตรงหน้าแก้มอะค่ะ มันจะทำให้เราดูแบบว่าสดใสเป็นเด็กน้อยเนาะ ตอนนี้แคนดี้อยากจะเพิ่มไฮไลท์นิดนึงนะคะ ให้แบบหน้าดูมีมิตินะคะแคนดี้เหลือบไปเห็นใน palette Choco ตัวนี้เลย เนี่ยสีที่เราสามารถเอามาใช้เป็นไฮไลท์ได้ ก็คือสี Butter กับ Truffle นะคะ ตัวนี้เอามาผสมกันแล้วก็เอามาทำเป็นไฮไลท์ได้ จะเป็นสีแบบออกทองๆนะคะ เป็นไฮไลท์แบบทองๆนิดนึง เข้ากับสีผิวแคนดี้เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือลิปสติกนะคะ แคนดี้ใช้สีนี้นะคะ Lava Choc นะคะ ใน palette ตัวนี้ เขามีแปรงมาให้ด้วยเนาะ สีลิปที่เราทาลงไปจะรู้สึกว่ามันจะดูดุไปนิดนึงเนาะ แคนดี้ก็เลยขอผสมสีตัวนี้นะคะ สี Grape นะคะ ออกส้มๆนิดนึง แต่งหน้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะออกจากบ้านนะคะ เราก็ต้องปกป้องการแต่งหน้าของเรานะคะ ด้วยการฉีดสเปรย์ตัวนี้เลยค่ะ Fix Face นะคะ ของ BSC ปนัดดานะคะ มันจะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ แล้วก็ช่วยในการเซตเครื่องสำอางของเราให้เรียบเนียนแล้วก็ perfect นอกจาก palette Dark Choco ที่ Candy ใช้แล้วนะคะ ยังมีสีอื่นอีกนะคะ นั่นก็คือสี Semi Sweet กับสี Mocha นะคะ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามลุค แล้วก็สามารถ create ลุคได้อีกมากมายนะคะ ยังไงคะสำหรับลุค sexy glam นะคะวันนี้เป็นไงเอ่ยเซ็กซี่ไหมเอ่ยสำหรับใครนะคะที่อยากจะแต่งตามก็แคนดี้ได้บอกขั้นตอนไปหมดแล้วเนาะในคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมาในลุคอะไรรอติดตามเนาะบ๊ายบาย